ถัดมาก็จะเป็นในหัวข้อของสมการ exponential แล้วก็สมการลอการิทึมเนาะสำหรับบทนี้เนี่ยก็จะแยกออกเป็นสองส่วนย่อยๆ ก็คือสมเรื่องของสมการ exponential แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสมการลอการิทึม ก็ก่อนอื่นเลยเราจะมาดูกันที่สมการ exponential กันก่อน ถามว่าสมการ exponential คืออะไร สมการ exponential เนี่ยก็คือ สมการที่มีตัวแปรเนี่ยเป็นเลขชี้กำลัง ตัวอย่างเช่น สอง ยกกำลัง x แบบนี้ อ่า มีตัวแปรเป็นเลขชี้กำลังเนาะ ตัวแปรคือ x ซึ่ง x เนี่ยเป็นเลขชี้กำลังอยู่ อ่า ก็คือถ้าสมมติว่าเราเจอสมการอย่างนี้เนี่ย สมการที่มี สอง ยกกำลัง x ปรากฏอยู่อย่างเงี้ย ก็แปลว่าสมการนั้นเนี่ยเป็นสมการ exponential ซึ่งสำหรับสมการ exponential เนี่ยเราสามารถหาคำตอบได้โดยอาศัย ลอการิทึมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมถึงต้องใช้ลอการิทึมในตัวอย่างกันเลยค่ะ อ่า มาดูกันที่ตัวอย่างแรกเนาะ สำหรับข้อนี้เนี่ยเขาก็กำหนดให้ สาม ยกกำลัง x เนี่ยมีค่าเท่ากับ สามสิบ แล้วก็ log สามเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เขาให้เราหาค่าของ x ให้ถูกต้องถึงทศนิยมตำแหน่งที่สาม อ่า สำหรับข้อนี้ก็น้องสังเกตเห็นไหมคะว่าเขาให้สมการมาอันนึงก็คือ สาม ยกกำลัง x มีค่าเท่ากับ สามสิบ เนาะ ซึ่งสมการอันนี้เนี่ยก็มีเลขชี้กำลังเนาะ คือ x เนี่ยเป็นตัวแปรเนาะ สมการนี้มีตัวแปรเป็นเลขชี้กำลังนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็สามารถหาคำตอบได้โดยการใช้ลอการิทึมเข้ามาช่วยเนาะ มาเรามา ทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก็อย่างที่พี่บอกเนาะว่ามันต้องใช้ลอการิทึมเข้ามาช่วย ถามว่าทำยังไงคำตอบก็คือ take log เข้าไปทั้งสองข้างเลยค่ะ ก็สำหรับข้อนี้เนี่ยมี สาม ยกกำลัง x เนาะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็น สามสิบ พี่ก็จะขอ take log เข้าไปทั้งสองข้างแบบนี้เลย อ่า ถ้าพอ take log เข้าไปเนี่ย ก็จะได้ว่า log สามกำลัง x มีค่าเท่ากับ log สามสิบ เนาะ ซึ่งถ้าน้องๆจำได้ x ตัวนี้เนี่ย พี่สามารถย้ายมันไปอยู่ หน้า log ได้ใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยจะได้ว่าฝั่งนี้เนี่ยเป็น log x log สามเนาะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือ log สามสิบ นั่นเอง ซึ่งสำหรับข้อนี้ก็ เขาต้องการหาค่า x ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะย้าย log สามไปไว้ฝั่งหนึ่งของสมการเนาะ ก็จะได้ออกมาว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ log สามสิบ ส่วนด้วย log สามนั่นเอง อ่า ทีนี้ก็ได้ค่า x ออกมาแล้ว เพียงแต่ว่า ข้อนี้เนี่ยเขาให้เราหาออกมาเป็นทศนิยมเลย แล้วก็ต้องการถึงตำแหน่งที่สามด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยตอบไว้แค่นี้เนี่ยยังไม่ได้คะแนนเนาะ เราต้องพยายามเปลี่ยน log สามสิบส่วน log สามให้กลายเป็นเลขทศนิยมสามตำแหน่งออกมาให้ได้นะ ก็ถ้าน้องๆสังเกตดีๆก็จะพบว่าสามสิบตัวเนี้ยพี่สามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็น log สาม คูณสิบได้เนาะ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็ยังเป็น log สามอยู่เหมือนเดิม ถัดมา log ที่เลขข้างหลังคูณกันแบบนี้เราสามารถแยกออกเป็นสอง log ได้เนาะ ทำยังไง คำตอบก็คือ เอา log บวกกันนั่นเองเนาะ ก็จะกลายเป็น log สามบวก log สิบนั่นเอง ส่วนข้างล่างเนี่ยก็เป็น log สามอยู่เหมือนเดิม อ่า ทีนี้ log สามเนี่ยไม่ไม่เป็นปัญหาแหละ เพราะว่าเขากำหนดมา log สามตัวนี้ก็ไม่เป็นปัญหาเหมือนกัน ที่เป็นปัญหาก็คือ log สิบเนาะ log สิบเนี่ยจริงๆก็ไม่เป็นปัญหาอีกเหมือนกัน เพราะว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองเนาะ เพราะว่า log สิบก็คือ log สิบฐานสิบเนาะ อ่า log สิบฐานสิบก็เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยบวกหนึ่งแบบนี้เนาะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยส่วนด้วย log สามเหมือนเดิม ทีนี้ก็เหลือแค่การแทนค่าแล้วเนาะ ข้างบนเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง บวกหนึ่ง ส่วนด้วยข้างล่างก็คือ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นั่นเอง ทีนี้ก็เหลือแค่น้องๆไปบวกเลขแล้วก็ตั้งหารเนาะ ซึ่งถ้าน้องๆไปตั้งหารออกมาแล้วเนี่ย น้องๆก็จะพบว่ามันมีค่าประมาณ สามจุดศูนย์เก้าหก นั่นเอง อ่า สำหรับข้อนี้ก็เขาให้เราหา ให้ถึงทศนิยมตำแหน่งที่สามนะคะ น้องๆอย่าลืมว่าเวลาน้องๆไปตั้งหารเนี่ย น้องๆต้องตั้งหารแล้วก็คิดเลขออกมาให้ได้ถึงทศนิยมตำแหน่งที่สี่นะ แล้วค่อยประมาณ ให้เหลือทศนิยมสามตำแหน่ง วิธีการประมาณก็คือถ้าตำแหน่งที่สี่เนี่ยมีค่าเป็นตั้งแต่เลขห้าขึ้นไป น้องๆจะต้องปัดขึ้นเนาะ แต่ถ้ามันเป็นตั้งแต่สี่ลงไปเนี่ยก็ให้ปัดลงนั่นเอง หวังว่าจะจำกันได้นะคะ อ่า ก็สำหรับข้อนี้ ในการเทคนิคในการแก้สมการ exponential ก็เราจะใช้ log เข้ามาช่วยเนาะ เราจะทำการ take log เข้าไปทั้งสองข้างของสมการ แล้วก็พยายามหาค่า x ออกมา ซึ่งข้อนี้เนี่ยก็ได้ออกมาว่า x เป็น log สามสิบ ส่วนด้วย log สาม แต่ว่าข้อนี้เนี่ยเขากำหนดมาแค่ log สาม อย่างเดียวเนาะ เขาไม่ได้กำหนด log สามสิบ ออกมา เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องพยายามเปลี่ยน สามสิบ ตัวเนี้ยให้อยู่ในให้มันกลายเป็นเลขสามคูณอยู่กับอะไรสักอย่าง ซึ่งก็จะได้ออกมาว่ามันคือสามคูณสิบนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นก็พยายามแยก log ตัวนี้ให้กลายเป็น log บวกกันเนาะ แล้วก็คิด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 เลขออกมา ก็จะได้คำตอบแล้วค่ะ ก็พอเสร็จตัวอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างถัดไปกันต่อเลยเนาะ สำหรับตัวอย่างถัดมา เขากำหนดให้ สาม ยกกำลัง x บวกหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับ สี่ ยกกำลัง x ลบเจ็ด แล้วก็ log สองเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ log สามมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เนาะเขาให้เราหาค่าของ x ให้ถูกต้องถึงทศนิยมตำแหน่งที่สอง อ่าสำหรับข้อนี้ สมการก็คือ สาม ยกกำลัง x บวกหนึ่ง เท่ากับ สี่ ยกกำลัง x ลบเจ็ด เนาะ ถ้าสมมุติว่าน้องๆยังจำได้ปกติเนี่ย ถ้าเรายังไม่เคยเรียนเรื่องล็อกมาก่อน สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะพยายามทำให้เลขฐานเท่ากันถูกไหมคะ แต่ว่าข้อนี้เนี่ยมันทำไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใช้เรื่องลอการิทึมเข้ามาช่วย เหมือนเดิมเราจะทำการ take log เข้าไปทั้งสองข้างนะคะ สำหรับ สมการ exponential แบบนี้ อ่า ทำการ take log เข้าไปเลยทั้งสองข้าง ทีนี้หลังจาก take log เสร็จแล้วก็ จะสังเกตเห็นว่าเลขชี้กำลังตัวนี้เนี่ยของทั้งสองฝั่งเลยเนาะ มันสามารถย้ายไปอยู่ หน้า log ได้ เพราะฉะนั้นก็ย้ายกันเลยดีกว่าค่ะ ก็จะออกมาเป็น x บวกหนึ่งเนาะ คูณอยู่กับ log สาม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือ x ลบเจ็ดเนาะ คูณอยู่กับ log สี่ อ่า ทีนี้ก็มาช่วยกันกระจายดีกว่าค่ะ กระจาย log สามเข้าไปในวงเล็บเนาะ ข้างหลังก็เหมือนกันเนาะ ก็กระจาย log สี่เข้าไปในวงเล็บเหมือนกัน เราจะช่วยกันหาค่า x เนาะ ก็จะได้ว่าข้างหน้าเป็น x log สาม บวกกับ log สามเนาะ กระจายเข้าไปไม่งงใช่ไหมคะ เป็น log สามคูณ x บวก log สามคูณหนึ่งเนาะ ก็เลยออกมาเป็น x log สาม x log สามบวกกับ log สาม ส่วนข้างหลังเอา log สี่กระจายเข้าไปตัวแรกก็จะออกมาเป็น x log x log สี่เนาะ ส่วนตัวข้างหลังเนี่ยก็จะกลายเป็นลบ เจ็ด log สี่เนาะ อ่า ทีนี้ในเมื่อเราต้องการหาค่า x ใช่ไหมคะ พี่ก็จะขอย้าย x ไปอยู่กับ x แล้วก็ส่วนอีกสองตัวเนี่ยก็จะย้ายไปอยู่ด้วยกันเนาะ ก็ขอย้าย x log สามไปไว้ฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ย้ายลบเจ็ด log สี่เนี่ยไปไว้อีกฝั่งนึง อ่า เดี๋ยวเขียนกำกับให้เล็กน้อยเนาะ ก็คือพี่จะย้ายไอ้ตัวนี้เนี่ย มาไว้ฝั่งนี้ แล้วก็ย้ายตัวนี้ที่ไม่มี x เนี่ยไปไว้ฝั่งที่ไม่มี x เนาะ อ่า ก็ จะได้ว่า ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น log สาม บวก เจ็ด log สี่เนาะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็มี x log สี่อยู่แล้ว แล้วก็ย้าย x log สามมา มันเป็นบวกอยู่ก็ย้ายมากลายเป็นลบ x log สามนั่นเอง อ่า ทีนี้พอเห็นว่ามันมี x กับ x อยู่ด้วยกันเนี่ย ก็พี่จะขอดึง x ซึ่งเป็นตัวร่วมของมันออกมาเนาะ อ่า x log สี่ ถ้าดึง x ออกมาก็จะเหลือ log สี่ ส่วนตัวข้างหลังลบ x log สามเนี่ย ถ้าดึง x ออกไปก็จะเหลือลบ log สามนั่นเอง อ่า ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยก็เป็น log สามบวก log สี่บวกเจ็ด log สี่เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะสามารถหาค่า x ได้แล้ว โดยการย้ายทั้งก้อนนี้เนาะไปไว้ฝั่งหนึ่งเลย ก็จะได้ค่า x ออกมา เพราะฉะนั้น x เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ log สามบวก เจ็ด log สี่ส่วนด้วย log สี่ ลบ log สามนั่นเอง อ่า ทีนี้ก็ ก็เลยได้ค่าของ x ออกมาแล้วเนาะ แต่ว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาไม่ได้พอใจแค่นี้ เขาต้องการ หาค่า x ออกมาให้กลายเป็นทศนิยมตำแหน่งที่สองเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราลองมาช่วยกันแปลงต่อดีกว่า ก็สำหรับข้อนี้นะคะ log สามเนี่ยเขากำหนดมาให้แล้วเนาะเป็นศูนย์จุด โอ้ขอโทษค่ะ เป็น ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง แต่ว่า ล็อกสี่เนี่ยเขายังไม่กำหนดมาแต่ว่าที่เขากำหนดมาเนี่ยคือล็อกสองเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเปลี่ยนสี่เนี่ยให้กลายเป็นสองให้ได้เนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันต้องพยายามต้องพยายามเปลี่ยนให้กลายเป็นเลขสองส่วนตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนาะเป็นล็อกสามอยู่แล้ว มาช่วยกันเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะคะ ก็สำหรับล็อกสามเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะแต่ว่า ล็อกสี่เนี่ยต้องพยายามเปลี่ยนให้มันกลายเป็นเลขสอง สองต้องทำยังไงถึงจะได้กลายเป็นสี่ก็คือยกกำลังสองนั่นเองเนาะ ตัวข้างล่างก็เหมือนกัน ก็จะกลายเป็น ล็อกสองยกกำลังสองเนาะแล้วก็ลบด้วยล็อกสามแบบนี้เลย ค่าเท่ากับ x เนาะ อ่าทีนี้เลขชี้กำลังแบบนี้ก็เหมือนเดิมเลยเราสามารถย้ายมันไปอยู่ข้างหน้าได้เนาะ ทั้งสองตัวเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ก็เลยจะได้ว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ ล็อกสามบวกด้วยอันนี้ตบสองออกมาข้างนอกแล้วก็จะได้เป็นเจ็ดคูณสองใช่ไหมคะซึ่งเจ็ดคูณสองเนี่ยก็คือสิบสี่เนาะ ล็อกสอง ส่วนตัวข้างล่างก็อันนี้ตบสองออกมาก็จะกลายเป็นสองล็อกสอง ส่วนตัวนี้ก็คือล็อกสามนั่นเอง อ่าทีนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเหลือแค่แทนค่าแล้วก็คิดเลขเนาะ ก็ ในเมื่อเขากำหนด ล็อกสองกับล็อกสามมาให้แล้วก็แทนค่ากันเลยดีกว่าค่ะล็อกสามเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เนาะแล้วก็บวกด้วยสิบสี่ล็อกสองซึ่งก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ นั่นเอง อ่า แล้วก็สำหรับตัวส่วนเนาะก็จะกลายเป็นสองล็อกสองก็คือสองคูณอยู่กับ ศูนย์จุด สามศูนย์หนึ่งศูนย์ เนาะแล้วก็ลบด้วยล็อกสามก็คือ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นั่นเอง อ่าซึ่ง สำหรับสิบสี่คูณ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ เนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับ สี่จุดสองหนึ่งสี่ศูนย์ เนาะ อันนี้ก็ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ก็ยังค้างไว้เหมือนเดิม ส่วนตัวข้างล่าง สองคูณ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ เนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์สองศูนย์ ส่วนข้างหลัง ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ก็ค้างไว้เหมือนเดิมเนาะ อ่า นี้ก็มาบวกเลขกันเถอะ ก็สำหรับ การบวกเลขนั้น ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง บวกกับ สี่จุดสองหนึ่งสี่ศูนย์ เนี่ย มีค่าเท่ากับ สี่จุด หกเก้าหนึ่งหนึ่ง เนาะ ส่วนตัวข้างล่าง ศูนย์จุดหกศูนย์สองศูนย์ ลบ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เนี่ย มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่เก้า นะคะ ซึ่งถ้าน้องๆไปหารเลขออกมาเนี่ย ก็จะพบว่า สี่จุดหกเก้าหนึ่งหนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่เก้า เนี่ย มีค่าประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้าหก นั่นเอง ออกมาคำตอบก็เป็นทศนิยมสองตำแหน่งแล้วเนาะ ก็อย่างที่เตือนไปในข้อที่แล้วนะคะ ถ้าเขาให้หาถึงทศนิยมตำแหน่งที่สอง หน้าที่ของเราก็คือหาเลขถึงทศนิยมตำแหน่งที่สาม แล้วค่อยประมาณให้เหลือสองตำแหน่งเนาะ สำหรับข้อนี้ก็คล้ายๆกับข้อที่แล้ว ข้อนี้เนี่ยก็คือ โจทย์เนี่ยก็คือ เขาให้สมการ exponential มาเนาะ ก็คือสมการที่มีตัวแปรเป็นเลขชี้กำลังแบบนี้ x แล้วก็ x เนาะ ในเมื่อเขาให้สมการ exponential มา สิ่งที่จะช่วยให้เราแก้สมการได้ก็คือ log เนาะ เราก็เลยทำการ take log เข้าไปทั้งสองข้าง หลังจาก take log แล้วเนี่ยก็ใช้สมบัติของ log ตรงที่เลขชี้กำลังตัวนี้เนี่ยสามารถย้ายออกมาเป็น ตัวคูณกับ log ข้างหน้าแบบนี้ได้เนาะ ทั้งทั้งสองตัวเลย อ่า เสร็จแล้วหลังจากที่น้องๆได้แบบนี้ออกมาเนี่ย น้องๆก็มองว่า log สามเนี่ยก็เป็นค่าคงที่ตัวหนึ่ง แล้วก็ log สี่ก็เป็นค่าคงที่ตัวหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ทำการแก้สมการเหมือนที่เราเคยทำสมัยเด็กๆเลยเนาะ อย่าไปมองว่า log มันแบบยากอะไรอย่างนี้ มองว่ามันเป็นตัวเลขตัวเลขหนึ่งธรรมดาธรรมดาเลยเนาะ แล้วก็แก้สมการหาค่า x ปกติเหมือนที่เราเคยทำสมัยเด็กๆเลย พยายามเอา x ไปอยู่กับ x ให้ได้เนาะ แล้วก็ตัวที่ไม่ได้อยู่กับตัวที่ไม่มี x อยู่เนี่ยก็ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งของสมการ เสร็จแล้วหลังจากหาค่า x ได้เนี่ยก็ต้องพยายามจัดรูปเนาะ อย่างสี่เนี่ยก็พยายามเปลี่ยนให้กลายเป็นสองยกกำลังสอง เพราะว่า โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขากำหนดแต่ล็อกสองมาเนาะ เขาไม่ได้ให้ล็อกสี่มา หลังจากที่เปลี่ยนสี่ให้กลายเป็นสองได้แล้วก็เหลือแค่แทนค่าเข้าไปแล้วก็คิดเลข บวกลบเลขคูณหารปกติเหมือนที่เราเคยเรียนมาตอนเด็กๆเลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมประมาณทศนิยมให้ถูกด้วย เนาะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่าง ถัดๆไปกันต่อในเทคถัดไปเนาะ
ดูความรู้วนานิดเราจะติดใจนะคะ
มีอะไรเท่ากัน มีอะไรเหมือนกัน
นี
เลข่ ฐาน ถ้าเลขฐานเหมือนกันเลข
อ๋อแล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอป Nestle School นะคะ